Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสนุกกันต่อครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปแข่งขันเกมต่อไป พวกคุณเล่นละครด้วยกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เรื่องชื่อว่าอะไร
สายรักสายเลือด
มันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ
เรื่องราวของตระกูลที่คนภายในตระกูลนั้นแย่งชิงความเป็นใหญ่กันโอ้โหมันมีเกิดการหันกันในเรื่องหันกันในเรื่อง
ห้ำหัน
ห้ำหัน
ห้ำหันกันในเรื่อง
ใช่
แปลว่าจริง ๆ แล้วคุณรับบทอะไรคุณอ่ำ
รับบทเป็นอะไรวะ
รับบทเป็นตัวละครที่
ตัวละคร
ตัวโดนหัน
รับบทเป็นปรเมศคือเป็นลูกชายคนโตของประมุขของตระกูลที่มีเงื่อนงำในการเสียชีวิต
เอาแล้วเอาแล้ว
เปิดมาก็ตายเลย
ใช่ถูกหัน
character เป็นยังไงของคุณอ่ำ character เป็นไง
โอ้โหเลวตำบอลสมใจ
เป็นคนไม่ดีเลย
ไม่ดี
เป็นคนไม่ดี
character ประมาณที่เตะป๊อปคอร์นเมื่อกี้แหละ
จะเอาอีก ก็มีเงื่อนงำในเรื่องต้องสืบค้นหาว่าใครเป็นคน
ใครเป็นคนฆ่าพี่อ่ำ
สมิธอ่ะสมิธเล่นเป็นตัวไหน
รับบทเป็นดีแลนครับผมเป็นคู่แข่งของตระกูลห้ำหั่น
ตระกูลเนี้ยเราเป็นคู่แข่งของตระกูลนี้
ตระกูลนี้เขาชื่อว่าเหมรัศริ ผมชื่อตระกูลจงครับ
แล้วจีน่าล่ะครับจีน่ารับบทเป็นใครครับ
เล่นเป็นมนมีนาค่ะ
เกี่ยวอะไรกับตระกูลเขา
ไม่เกี่ยวเลยเป็นนักร้องในคลับกลางคืนของพระเอกที่พระเอกเป็นเจ้าของอยู่ คือตระกูลเหมรัศริเนี่ยเขาจะมีธุรกิจหลายธุรกิจแบบหลาย ๆ เครืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อร้องเพลงให้ดูก่อน
โอ้โห
ทุกวันอะไรทุกวันอะไร
พุธพฤหัสค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะ
โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับผม เกมต่อจากนี้ไปชื่อว่าเพลงเพราะไม้เพีย ทีมที่มีคะแนนนำนะครับจะได้เล่นก่อน เพราะฉะนั้นทีมของคุณมอลลี่จะได้เล่นก่อนเลยนะครับ วิธีการก็คือผมจะมีเนื้อเพลงให้ที่หน้าจอนี้ ผมจะมีชื่อเพลงอยู่ตรงนี้เผื่อคุณต้องเหลือบมาดู แต่ผมอยากให้คุณคนแรกที่ขึ้นมาเนี่ยหยิบไมค์แล้วก็ร้องตามไปให้เร็วที่สุด ไปจนถึงท่อนฮุก
โอเค
แล้วใครตอบได้ปุ๊บวิ่งมาแทนเอาไมค์นี้ไปแล้วร้องเพลงต่อไปฝั่งนี้ส่งใครคนแรก
ได้
ไป
พร้อมนะ
ลอยกระทงวันสงกรานต์
พร้อมแล้ว เริ่ม
และเธอก็รักแค่เพียงแค่เขาเราก็ต้องทำความเข้าใจเอาเพราะรักฉะนั้นไม่ใช่รักเราโอ้ฉันเสียน้ำตาให้เธอมากมายแค่ไหนทำได้เพียงแค่ใจความรักฉันหลุดลอยไปสู่สายตาโอ้ใจเลยทำไมไม่ใจไม่ตาดึงดัน
อะไรนะดึงดันมาดึงดันไป
อยากทำเพื่อเธออยากเป็นแต่คนที่เธอหวังแต่ว่าใจฉันยังวันวันทำที่คอยเกอกับใจเธอที่ให้ฉันมันมากมายเสียล้นยิ่งมากก็ยิ่งกลัวเผื่อใจเอาไว้เผื่อใจเอาไว้ก่อน
ขอเป็นตัวเลือกขอเป็นตัวเลือก
ขอเป็นตัวเลือกขอเป็นตัวเลือกมา
เอาไว้ท่อนกลางเลย
ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพังก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง
อยากเป็นคนที่ถูกรักอยากเป็นคนที่ถูกรัก
อะไร
อยากเป็น
คนที่ถูกถูกรัก
รัก
ไป
ที่ฉันต้องเห็นอยู่นี่มันแค่ความจริงคือคนสองที่บอกรักกันและคนคนนั้นหนึ่งคนคือคนที่
ให้ข้างหลังคือหัวใจไป
เธออยู่สูงแสนไกลจากตรงนี้ฉันเข้าใจดีเราต่างกันแต่บังเอิญเธอมีหัวใจให้ฉัน
ไม่ไอ้ดาวดาวประดับฟ้า
ดาวประดับฟ้าถูกเก่งมากมา
ผมโทรไปหาทุกวันเลยไปไหนต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มมาเจอเธอต้องมี
ประมาณนี้หรือเปล่า
ประมาณนี้หรือเปล่าไป
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงแกล้งรักให้ใจฉันเจ็บเก็บมานานอยู่ในหัวใจฉันรู้ถึงเธอจะปิดที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมาเพราะฉันทำใจไม่ได้ที่ต้องยอมให้เธอจากไปเป็นเพราะฉันจริงๆ
ไม่ตายหรอก
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันจะดี
ฉัน
อะไร
ก็ยอมอะไรก็ยอมมา
ข่าวข่าวข่าวไม่เคยรู้สึกดูแต่เธอมาอยู่แอบดูแวะมองหา
เพลงอะไรวะ
หายไปเลยไม่เคยพูดขึ้นมา หายไปไหน
อย่าลังเลนะจะโทรก็ไม่โทรมามีเวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าแต่หากจะลืมกันไปไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเรา
อยากให้เธอโชคดี
ให้เธอโชคดี
ชื่อเพลง
เพลงอะไรวะ
ไม่รู้เอาไปเอาไป
จะโทรก็ไม่โทรสบายดีหรือเปล่า
สบายดีหรือเปล่า
ยิ่งเจ็บก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็
หมดเวลา
ไม่ทายกันนะ
มัวแต่เล่นไง มัวแต่เล่นแล้วสนุกด้วยสนุกด้วยก็เลยอ้าวไม่เป็นไร
รู้เพลงไหนก็ตอบดิตอบแล้วก็เวียนกันไปดิ
มันหาชื่อ
เรา
ร้องได้จำชื่อไม่ได้
ทำได้ดีมากครับผมทีมนี้นะครับได้ไปทั้งหมด8เพลงนะครับคูณ2แล้วก็16บวกของเก่า26ตอนนี้นำไปแล้ว42คะแนนต่อ20คะแนน สบายอันนี้ ทีมเราบ้างแล้วเอาใครคนแรก คุณอำครับมา ผมจะมีชื่อเพลงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเนื้อคุณเห็นแล้วว่าเล่นยังไงเอาให้เร็วเลยนะ
พ่อตาใสเลย
พร้อม
ตาใสเลย
อะไรเนี่ย
นี่อ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมีท่อนฮุก
ท่อนฮุกจ้ะ
พร้อมเตรียมตัวเริ่ม
บอกกันมาเบาๆว่าฉันที่จริงต้องมีต้องจะตกลงมีคนเดียวลำพังหากมันต้องจะตกลงไหมมีตัวคนเดียวฝันอะไรก็ อะไรก็หนักใจตกลงไหม
อะไร
ตกลงไหม
ไม่ใช่
เวลามันเซ็งระบาย
รบกันมากันมา ไปฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นเร็ว
นั่งทำงานหลายปียังไม่ไปไหนเหนื่อยจะตายเจ้านายยังไม่เหลียวแลให้เงินเดือนนิดเดียวเลยต้องยอมแพ้เจ้านายไม่แฟร์ก็อยู่ก็ทุกข์ใจเสียเวลานะเสียเวลาออกอย่างนี้ต้องลาออก
สมิธมาเร็ว
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่า
ใช่อันนี้
ไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอช่างโชคดีที่เจอเรื่องตกหลุมรักเธอได้มีเธอเคียงข้างกัน นี่คือชีวิตทำให้โลกนั้นหยุดหมุนโอ้โหยาวมากโอ้โห ยาวมาก จบตา
ยาวมากค่ะ
เธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ตรงที่เธอ
เฮ้ยคู่ชีวิตมาแล้วคู่ชีวิตมา
เฮ้ยน้องนายเก่งน้องนายเก่ง
จีน่าเก่งว่ะไม่ต้องเต้นร้อง
ก็ถูกคำคืนใจเธอที่ปลายฟ้า
เต้นด้วยเต้นด้วย
ก็ได้แต่เธอกับนั้นลมลม
สารมา
สงสาร
เก่งมากเก่งมาก
ด้วยคำที่หลอกลวงครั้งนี้ไม่เคยยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลย รักนี้ของเธอ ก็เลยจะควักหัวใจออกมา
ควักหัวใจควักหัวใจมา
ช่วยเขาทำไม
ไอ้ก็เขาควักแต่ท่อนแรก
ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากที่เธอมาตั้งนานแล้วก็พูดว่าใจที่เธอ ก็แค่พูดว่ายังรักกัน
พูดอีกทีพูดอีกที เร็วเร็วพูดอีกทีไป
แสบจึงเผ็ดร้อนเผ็ดยังไงยังไงเราก็กินจนลิ้นจะพองเราก็กินใส่ในแกง
แล้วไม่มาดูแล้วไม่มาดู
อะไรนะพี่กินหนูพี่กินหนูมาแล้วพี่กินหนู
มันเคยมีเนิ่นนานอาจผ่านชีวิตคนอาจเปลี่ยนใจคนให้เวียนหมุนไปทาง เป็นเงื่อนไขของการเวลา
ไม่น่าเต้นเลย
ไปแล้วอ่ะ
วันวานของเราแม้มันไม่
วันวัน
ไม่คืนกลับ
แมว
แมวแมวแมวไม่ใช่ไม่ใช่อัศนีวสันต์ ใจก็ยังคิดถึงรักอะไรรักอะไรรักเธอเสมอรักเธอเสมอมาถูกต้องเก่งมาก
อะไรวะ
ชอบเธอ ก็ไม่ตายตัวก็พูด
เฮ้ย
จังหวะ
หัวใจจังหวะหัวใจ
จังหวะหัวใจจังหวะหัวใจจังหวะหัวใจมา
พอแล้ว
กลับมาหาเธอโดยไม่รู้
หมดเวลาโอ้โหเยี่ยมเลย
แป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลยฮะ
อะไรครับ
ใบเขาทำไม
ขอโทษนะเขามันไม่ได้ใบมันบอก แล้วเต้นทำไม
อ่ะเขาได้ไป8เพลงแต่พวกคุณน่าจะได้มากกว่านี้นะครับพวกคุณได้ไป9เพลง มาแล้วสูสีแล้วตอนนี้ตามอยู่แค่38ต่อ42เท่านั้นเพราะฉะนั้น เกมสุดท้ายของเราเนี่ยมันต้องตัดสินแล้วว่าข้อละ5คะแนนจะเอาเกมไหนมาเล่นข้อละ5คะแนนขอเลือกเกมนี้ไปคว้า 100,000 บาทอะไร
ไม่เอาเกี่ยวกับเพลงได้ไหมไม่อยากเต้นเมื่อยเอว
ไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวละเกี่ยวกับสถานที่ไปไหนดีครับ
ไม่เอานะ เมื่อยเอว
สำหรับเพลงที่4นะครับเพลงเพราะไมค์เพี้ยนนะครับแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าเสียงไมค์ที่มันเพี้ยนด้วยแล้วก็เนื้อที่เว้นวรรคแบบสเปะสปะเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนสติหลุดไปแป๊บนึงว่าเราจะร้องเพลงอะไรเงี้ยสำหรับเกมสุดท้ายนะครับไปไหนดีครับนะครับตอนแรกผมเตรียมมาหมดทุกสถานที่ผมดูหลายเทปมากว่า ดูหลาย episode มากว่าถ้าไปไหนคำตอบจะเป็นประมาณไหนแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ต้องตอบได้
เกาะอะไรเกาเกาอะไร
เกาะอะไรเกาคัน
ไม่เกาประเทศเกา
เกาหลีเกาะเกาหลี
เกาะอะไร
ไปเรา ไปเถอะไปเถอะ